ลืมของนะแป๊บนึง
ทำไมต้องลืมของตลอดเลยเนี่ย
เดี๋ยวนี้มันรอไม่ได้แล้วไง
เออเร็วๆแล้วกัน
เฮ้ยเฮ้ยพี่พี่ โคตรแจ่ม
สวัสดีครับน้องสาว ปากหวานจังเลยอ่ะ ใช้ลิปสติกอะไรหรอ
เออ สีนี้เหรอคะพี่จะซื้อให้แฟนเหรอคะหนูแนะนำให้พี่ได้นะคะศูนย์เจ็ดของ โฟร์ ยู ทู หนูคิดว่าแฟนพี่น่าจะชอบและก็น่าจะเหมาะกับแฟนพี่
เปล่าหรอก พี่จะซื้อให้น้องเนี่ยแหละ
จะดีเหรอคะ
เชี่ยกูว่าไม่ใช่ละ เฮ้ยมึงอะ มีเกิดอะไรขึ้น
ไม่มีอะไรทำไมเธอไปนานแบบนี้เนี่ย
เมื่อกี้มึงคุยอะไรกับเธอ
ไม่ได้คุยเขาก็เดินผ่านของเขาเธอจะอะไรเนี่ยช้าแล้วรีบไป
เชี่ยด้านหลังมาแล้วอ่ะ กูจัดของหวานแล้วนะ เมื่อกี้มึงคุยอะไรกับแฟนกูไว้
เรื่องของกู มึงยุ่งอะไรวะ
มึงจะเอาอย่างนี้กับกูใช่ไหม
แล้วมึงจะทำไม
ออกเซเว่นไปมึงเจอกู
ไม่ช้านะพี่
เจอเรื่องนิดหน่อย เรื่องเดิมๆแหละ น่าเบื่อ
อืม หนีก็ทำไมอะพี่เรื่องซื้อของอะไรนานหรือว่า
ซื้อของดีๆแล้วมันก็เนี่ยเห็นไหม
เฮ้ย มึงเข้าอะไรกันวะ
เขาจะทำไมวะ
เฮ้ยพี่เองที่หน้าเซเว่นเลยพี่ ที่เดิมไหมล่ะ
เอ้าก็มาดิมาดิ
มาดิสัตว์มาดิมาดิ เอาไว้เอาไว้เอาไว้ มาดิ มาดิมาดิวะมาดิวะจะเอาเหรอจะเอาเหรอ เร็ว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  เชื่อแล้วรีบไปไหนมึงอ่ะ นี่นี่นี่ อะอะไรนะ
ฮะอะไรนะ ขอโทษนะ มีธุระด่วน
อืมเหมือนกัน
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
อะไรนะ
Shouts to all my lost boys. Shouts, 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 shouts to all my lost boys. We rowdy. Shouts to all my lost boys. Shouts, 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 shouts to all my lost boys. We rowdy. Shouts to all my lost boys. Shouts, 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 shouts to all my lost boys. We rowdy. Shouts to all my lost boys. Shouts, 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 shouts to all my lost boys.
หยุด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 เดี๋ยวนี้เลยนะ
แต่ทำไม
เราไปต่อยเขาทำไม
ก็มันไม่ใช่เหรอที่มายุ่งกับเธอเมื่อกี้อะ
ก็บอกแล้วมันว่าไม่มันไม่มีอะไรไง
ก็อธิบายมาดิ
ฟังฟังก่อน คือจริงๆแล้ววันนั้นน่ะ
พี่ซื้อมาให้หนู
จริงเหรอคะ อุ๊ยสีนี้สวยมากเลยค่ะพี่ หนูชอบมากเลยค่ะ
เปล่า พี่ซื้อมาใช้เองค่ะหนู แล้วมึงจะทำไม ขออีกรอบขออีกรอบขออีกรอบ เนี่ย behind the scene ของแท้
ไงล่ะไงล่ะของแท้เหี้ย
เมื่อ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  The Boy มาสนามเด็กเล่น
เหมือน
ขาวเชีย
กูกับแมวคุยอีกแล้ว
อ้วน
ขาวเชีย
ราคา
เหลือแค่ประโยคเดียวคือจริงๆแล้ววันนั้น
ใช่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  สาม
มึงต่อยมัน
จริงจังจริงจังจริงจังจะจบแล้ว